และนี่คือ ห้า แผ่นรองเมาส์แบรนด์คนไทยที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักบอกเลยว่างานดีไม่แพ้กับ deskmat ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายความเป็นไทย แถมราคาก็เริ่มต้นแค่หลักร้อย ไปทำความรู้จักแบรนด์แผ่นรองเมาส์เหล่านี้กันค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวแต่งตัวคอมทุกท่านด้วยนะคะเฟซเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะอยาก support ความเป็นแบบเอ้ยแบรนด์ไทยสักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้าง วันนี้เฟซก็เลยรวบรวม ห้า แบรนด์มาให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าแต่ละอันดับเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เป็นแค่การเรียงตัวเลขเท่านั้น ยังไงถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามแล้วไปเริ่มดูกันเลย อันดับที่ ห้า กับ Floppy Processor มาเริ่มที่ artist แรกเจ้านี้เฟซเอามาประกอบคลิปบ่อยมาก เป็นแผ่นรองเมาส์ที่เหมือนแบบ daily use ได้เลยเข้ากับทุก setup โดยเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้จะเป็นแผ่นรองเมาส์ตัดตามรูปภาพที่ Floppy Processor ออกแบบมานั่นเอง อย่างเฟซจะมีคอลเลคชันน้องเหมียวอันนี้ ถ้าเกิดใครดูคลิปจะเห็นบ่อยมากๆเลยค่ะ ลายเส้นเขาสวยรวมไปถึงรายละเอียดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคีย์บอร์ดด้วยทำให้ธีมบนโต๊ะเราเนี่ยดูเข้ากันมากขึ้น จริงๆทางแบรนด์เนี่ยยังมีอีกหลายคอลเลคชันเลยนะคะ แถมเขาไม่ได้ขายแค่คนไทยด้วย ยังมีการส่งออกไปที่ต่างชาติ แบรนด์นี้คือ mass ของจริงทุกคน แล้วถ้าเกิดเป็นลายทั่วไปล่ะยังมีไหม จริงๆ พวก pattern ธรรมดาทางแบรนด์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงสินค้าอื่นอย่างเช่นแผ่นยางรองไว้ประกอบคีย์บอร์ด แบรนด์นี้เขาก็เอามาจำหน่ายเหมือนกัน แต่ตอนนี้เหมือนสินค้าจะหมดค่ะ จากที่เฟซลองเล่นแบบแผ่นรองเมาส์มาแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกเลยนะที่ทำเป็นแผ่นรองประกอบคีย์บอร์ดออกมาเนี่ย แค่มีโลโก้ของเขาก็ถือว่าสวยงามแล้วค่ะ โดยราคาแผ่นรองเมาส์เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทไปจนถึงหลักพันกลางๆเลย ถ้าถามว่าแพงไหมส่วนตัวเฟซคิดว่างานออกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าสนับสนุนอยู่แล้ว ลองนึกสภาพเราไปนั่งวาดรูปก็คงแบบเหนื่อยเหมือนกันอะไรอย่างงี้ ถ้ามองในมุมแบบงานประกอบนู่นนี่นั่นบ้างล่ะ ของเขาก็ใช้สกรีนที่ค่อนข้างชัดเลยนะคะรวมไปถึงมีการเย็บขอบมาให้อย่างดี สามารถใช้งานได้แบบเอ้ยประกอบโต๊ะพิมพ์งานทั่วไป หรือเอาไว้ใช้เล่นเกมก็ได้ค่ะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถไปติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Floppy Processor ได้เลย โดยในเพจเขาเนี่ยจะมีการแบบ spoil คอลเลกชันใหม่ๆด้วย ยังไงก็ไปติดตามกันได้ค่ะ อันดับที่ สี่ jackboy artist คนนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันมากนะคะใน YouTube แต่เฟซเนี่ยมีไปรีวิวใน TikTok ไว้พอสมควรเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็น artist ที่มีงานวาดเขาค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์มากๆ โดยจะเน้นไปในทาง comic นะคะ รวมไปถึงทางแบรนด์จะมี character พิเศษจากทางแบรนด์โดยตรงเนี่ยมาอยู่ในลายคอลเลกชันด้วย รวมไปถึงใครอยากได้แผ่นรองเมาส์ลายของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไงดี ตรงนี้ทาง jackboy เนี่ยก็มีออกแบบให้ด้วยนะคะ แต่ส่วนของราคาอาจจะต้องไปตกลงกันเองเนาะ โดยแบรนด์ของเขาเนี่ยมีลายให้เลือกเยอะมากทุกคนสามารถไปดูได้ผ่าน ไอ จี นะคะ โดยราคาเริ่มต้นก็ไม่แรงด้วยนะ อยู่ประมาณแบบ สี่ร้อย กว่าบาท จนไปถึง ห้า หกร้อย นะคะ แล้วแต่ลาย บอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีงบประมาณนี้อยากได้งาน artist ไทยสวยๆหน่อย แบรนด์นี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะเฟซแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อย แต่งานของคุณ jackboy เนี่ยจะเป็นการ pre-order เนาะอาจจะต้องรอสักหน่อยแต่ว่าได้ราคาที่ดีแน่นอน อันดับที่ สาม Loga แบรนด์คนไทยที่หลายๆคนอาจจะเห็นผ่านตากันมาแล้ว เพราะแบรนด์นี้เขาเป็นแบรนด์ gaming gear ด้วย ซึ่งเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้จะเป็นการเอาลายไทยลายกระหนก หรือว่า artist คนไทยเนี่ยมาวาดอยู่ในงานแผ่นรองเมาส์นั่นเอง โดยอย่างที่เคย collab ไปค่ะ จะมีนักวาดโจ The Secret Agent คุณพัก หรือว่าแบรนด์ Indigo Skin จริงๆ ยังมีอีกหลายแบรนด์มาก แล้วก็หลายท่านด้วยที่มาวาดในแผ่นรองเมาส์ ซึ่งลวดลายเขาเนี่ยค่อนข้างจะสื่อถึงความเป็นไทยสุดๆเลยค่ะ แล้วตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยยังมีการเอาใจใส่กับเกมเมอร์ด้วยนะ อย่างคอลเลคชันล่าสุด Loga Elemental ลวดลายเนี่ยคือเป็นเรื่องของแบบลายไทยจ๋าๆหน่อย แต่ตัวผ้าเนี่ยเขาจะมีการใส่พวก control มา speed มา อันนี้ก็สามารถไปดูรีวิวกันได้นะคะป้ายยากันสักหน่อย ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เนี่ยมันสวยมากเลย ก็ไปหาจับจองกันได้นะคะ โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทจนไปถึง สองพัน กว่าบาทเลยนะคะ ความต่างของราคาจะขึ้นอยู่กับความพิเศษของลายรวมไปถึงวัสดุของแผ่นรองเมาส์ด้วย โดยแบรนด์นี้เฟยคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่แบบชอบความเล่นเกมมาหน่อย ได้แบรนด์ขายต่อได้ บางคนถ้าเลือกเก็บดีๆเนี่ยอาจจะได้แบบราคา up resale ได้นะคะ คนมาขอซื้ออะไรเงี้ยราคาจะวิ่งไปประมาณ สามสี่ พันก็ได้ อันนี้เป็นแค่ลองจินตนาการในอนาคตนะคะ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นลาย limited ผลิตมาไม่เยอะประมาณนี้ หากใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดบางคอลเลกชันที่ยังเหลืออยู่ไว้ให้ใต้คลิปนะ แต่บางลายไม่มีเนี่ยก็ต้องไปซื้อ resale เอานะคะ มาถึงอันดับที่ สอง กับ aiglatson studio เป็นสตูดิโอที่ใหม่มากๆ เพิ่งเปิดมาเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองค่ะ โดยงานของแบรนด์นี้ก็มีเอกลักษณ์เช่นเดียวกันเน้นไปทาง Retro Futuristic Electronic Design มองไกลๆอาจจะดูลูกเล่นไม่มาก แต่แฝงกิมมิกไว้ในงานแบบพอสมควรเลย ส่วนตัวเฟสติดตามมาตั้งแต่เปิดสตูดิโอเลยค่ะ เพราะพวกเขาเนี่ยทำ ไอ ซี หรือว่างานตัวอย่างออกมาเป็น ทรี ดี แบบละเอียดมากทุกคน บอกเลยว่าทำให้ความอยากได้เนี่ยมันสูงมาก แถมยังน่าติดตามด้วยสำหรับงานแผ่นรองเมาส์ตอนนี้ก็เปิดเป็น product แรกของแบรนด์เลยค่ะ นั่นก็คือ Synchronize Desk Mat เปิด group buy ไปแทบจะทั่วโลก แล้วก็มีคนที่เป็นสายเก็บ desk mat เนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก รีวิวสั้นๆกันสักหน่อยเนาะ ตัวนี้เขาจะมี สอง สีให้เลือกระหว่าง Light กับ Dark ทำการเย็บขอบสีดำมาให้เรียบร้อย ขนาดจะอยู่ที่ เก้าสิบคูณสี่สิบเซนติเมตรความหนาอยู่ที่ สี่ มิลค่ะ ด้านหลังก็มียางกันลื่น ก็คือเป็นสเปคที่แบบทั่วไปมาตรฐานของแบรนด์แผ่นรองเมาส์อยู่แล้ว แต่เจ้านี้เขาก็จะไปสั่งทำที่ต่างประเทศด้วยนะคะ เหมือนกับสตูดิโอต่างประเทศที่เขานิยมกัน จะให้การสกรีนที่มีความละเอียดสูง และที่ว้าวก็คือเรื่องของการดีไซน์เขาค่ะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาเอาเลขศูนย์เลขหนึ่งหรือไอเดียมาจาก Binary Number นะคะ มาทำเป็นลวดลายในแผ่นรองเมาส์ซีรีส์นี้ด้วย บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะทุกคน ถ้าใครแบบชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ตกหลุมรักแน่นอนนะคะสำหรับสตูดิโอนี้สำหรับราคาแผ่นรองเมาส์แบรนด์นี้อาจจะสูงสักหน่อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง พันเก้าสิบ บาท ตอนนี้เนี่ยมีการเปิด Extra Stock แต่ว่าสินค้าใกล้จะหมดแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ของทาง aiglatson studio นะคะ ถ้าหมดแล้วก็อาจจะเป็นของ rare ได้ในอนาคต เพราะทางแบรนด์อาจจะไม่ได้ผลิตอีกแล้วนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูกันได้ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์สักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเฟซอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเองเลย เลยแนะนำเป็นร้านสกรีนแผ่นรองเมาส์เลยนะคะ โดยร้านที่ K-Shop เนี่ยเขาจะรับสกรีนลายแผ่นรองเมาส์ต่างๆ มีหลายไซส์ให้เลือกแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย อย่างแผ่นใหญ่ที่หลายๆคนนิยมกันเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย ห้าร้อย นะคะเฟซมองว่าถ้าเกิดเราออกแบบลายเป็นอยู่แล้ว ชอบวาดนั่นวาดนี่อยู่แล้ว ก็ลองออกแบบไปแล้วก็ไปสั่งสกรีนเอาได้ค่ะ รองานไม่นานด้วยประมาณ สองสาม วันก็ได้แล้ว ถ้าใครกลัวทำไม่เป็นนะคะเฟซมีคลิปสอนไว้อยู่ในช่องรีวิวแบบครบเซตเรียบร้อยเข้าไปดูกันได้ รวมไปถึงเฟซมีแจกลายไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครทักไปหาร้านบอกว่าเอาลาย FreshZ ค่ะ เดี๋ยวทางร้านก็จะสกรีนให้เลย หรือว่าลองไปสอบถามกันดูได้เนาะ คลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายเงินมาให้เฟซพูดแต่อย่างใดนะคะ เฟซใช้บริการเขาจริงๆ แล้วก็จ่ายเงินจริงๆด้วย อยากมาแนะนำมากๆ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ ห้า แบรนด์แผ่นรองเมาส์คนไทยค่ะ บอกเลยว่าโอ้โห คลิปนี้ยังไม่มีใครทำแน่นอน เราต้องมาเป็นแบบโนหนึ่งด้านนี้อยู่แล้ว หรือถ้าเกิดใครมีแบรนด์อื่นของคนไทยแนะนำอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เฟซเชื่อว่าในไทยเรายังมีอีกหลายแบรนด์มากๆ ไว้ถ้ามีคนไทยอื่นๆทำเพิ่มเติมเฟซจะมาอัปเดตให้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย คิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย